สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์กันนะคะ กับวันนี้หัวข้อของเราคือ ถ้าไม่มี 3 สิ่งนี้นะคะ คุณจะตกหลุมรักหนุ่มๆเด็ดขาดนะโอ้โหนี่วันนี้มา <laughs> แอบมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะว่า มีใครเข้ามาแล้วบ้างนะคะ วันนี้หัวข้อเด็ดมากเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่เช็คว่า 3 สิ่งนี้นะคะที่ ผู้ชายมี นะ ถ้ามันไม่มี 3 สิ่งเนี่ย อย่าไปตกหลุมรักเด็ดขาดเนาะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันด้วย เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงก่อนนะ ขออนุญาตแชร์นิดนึงก่อน ไม่ได้มาเจอกันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ตั้งแต่ตอนที่ไปเที่ยวมานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ หนีเที่ยวสะเพลินเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์เนาะ
ไม่ได้มาเจอกันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะตั้งแต่ตอนที่
โอเคเลยนะคะ มีคนเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ย ทักทายกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ เข้ามาแล้วฝากทักทายกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วนะ ส่งหัวใจ ส่งไลค์ ส่งแชร์กันมานะ จะได้รู้ว่า เอ้ย เข้ากันมาแล้ว แต่ว่าใน หน้าจอครูเนี่ยจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีคนเข้ามาแล้วนะคะ ขอดูใน iPad แล้วกันเนาะ จะได้เห็นว่าใครเข้ามาแล้ว เพราะว่า <laughs> ดูในจอนี้ไม่เห็นเลยว่ามีคนเข้ามาแล้วเนาะ อ่ะ ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แชร์กันออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ทักทายกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ มาค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี 3 สิ่งนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปหลงรักนะ <laughs> หนุ่มๆนะสาวๆสาวๆเนี่ยนะคะ หรือว่าหนุ่มๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดแบบเฮ้ย เขาไม่มี 3 คุณสมบัตินี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปหลงรักเนาะ กันเลย แล้วก็ไปหลงรักหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็ทำให้รู้สึกแย่กันมาได้นะคะ ขออนุญาตแชร์นิดนึงก่อนนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แชร์กันด้วย แชร์กันด้วยนะจ๊ะทุกคน ทำไมครูไม่เห็นคอมเมนต์ในนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ คอมเมนต์กันมาก่อน อย่าเข้าไปทักนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทักเนาะ บอกแชร์แล้วก็ได้นะคะ ชื่ออะไรมาจากจังหวัดอะไร หรือว่ามาจากที่ไหนบอกกันได้นะคะ ชื่ออะไรจังหวัดอะไรมาจากที่ไหนบอกได้เลยนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค แชร์แล้วจ้ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ แชร์กันไปด้วยเนาะ แชร์กันไปด้วยนะ พี่โตบอกว่าคิดถึง ครูแอมาดึกนะพี่การ ดึกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> นี่ดึกแล้วเหรอพี่การนี่เพิ่งจะ2 ทุ่มไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ดึกแล้วเหรอ เปรี้ยวมากเลยค่ะวันนี้นะ เปรี้ยวเนาะ หัวทอง <laughs> จริงๆว่าสีผมมันไม่ได้หัวทองขนาดนี้ แต่ว่าพอมันอยู่ในกล้องแล้วมันทองมากเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ มีของขวัญเสมือนจริงด้วย Metaverse <laughs> นะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ แล้วก็ส่งหัวใจกันมาเลยนะ ส่งหัวใจส่งไลค์ส่งแชร์ แชร์กันออกไปด้วยนะคะ ทักทายกันได้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ บอกครูด้วยว่าไม่เข้ามาแล้วนะคะ มาจากจังหวัดอะไรนะคะ อยากรู้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เที่ยวกันได้แล้วนะคะ เผื่อว่าจะไปเยี่ยมเยือน <laughs> จะไปเยี่ยมเยือน จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เพิ่งจะกลับมาจากราชบุรีนะคะ พี่การใช่ไหมที่เป็นคนตอบคำถามถูกนะคะ เดี๋ยวจะส่งของขวัญไปให้นะ เพิ่งกลับมานะคะ ก็หลังจากราชบุรีแล้วก็ไปงานต่อก็เลยหายไปเลยนะคะ 1 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาแล้วจ้านะคะ กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่จังหวัดไหน พิมพ์มาได้เลยนะคะ ว่าอยู่จังหวัดอะไร เผื่อว่าจะไปเที่ยวนะที่จังหวัดนั้นนะคะ มาวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องว่านะคะ ถ้าเกิดว่าอย่าเพิ่งไปตกหลุมรักนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติ 3 สิ่งนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแหมสเปคถูกใจนะคะ หน้าตาหล่อเหลานะคะ หน้าตาสวยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูกใจหลงรักเลยนะ ทุ่มเต็มที่ 100 คะแนนเต็มนะคะ จาก100ไปเลยนะคะ ก็ทำให้ผิดหวังนะคะ แล้วก็ต้องมาให้ครูตามแก้นะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็แบบเสียใจนะ เขาไม่เป็นอย่างที่คิดอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาเช็คคุณสมบัติง่ายๆนะคะ เช็คกันง่ายๆ แล้วก็ขอให้นะ ไอ้3คุณสมบัติเนี่ยเช็คกันยาวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าจะออกมานะ คุณสมบัติที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กว่าเราจะเช็คได้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งไปทุ่มให้ 100% นะคะ ค่อยๆนะ เพิ่มเวลเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วทักทายกัน พิมพ์พร้อมเมื่อพร้อมจ้ะทุกคน รีดพร้อมนะ พร้อมจ้ะนะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า3คุณสมบัติที่เราจะต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่รู้เนาะอ่ะ พิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย จากสมุยโอ้โหอยากจะไปมากเลยสมุยเนี่ยนะคะแต่ พี่โทนี่นี่ไม่อยากจะแยงจมูก <laughs> ฉันบอกอะไรจะไปเที่ยวขอแยงจมูกนิดนึงได้ไหม นะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะพิมพ์พร้อมมาเลยนะโอ้เดี๋ยวนี้ Facebook เขามีอะไรใหม่ๆแปลกๆน่ารักมากเลยนะ อ่ะพิมพ์พร้อมมาจ้า แต่ละครู 100% อ้าย น่ารักมากพี่โตนะ <laughs> แอบคิด นะ รักครูได้ 100% เกิน100ได้เลยนะคะเพราะว่าครูให้เต็มที่นะพิมพ์พร้อมเลยจ้าทุกคนนะพิมพ์พร้อมมา3คุณสมบัตินะคะที่ เรานะ จะต้องมีจากเขานะคะเราจะต้องแบบ ได้รับจากเขาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรนะใน3คุณสมบัตินี้ข้อแรกนะมาเลยมาขี้เกียจละขี้เกียจรอ <laughs> ข้อแรกขี้เกียจรอก็คือ อะไรเนี่ย เขาจะต้องมองเราในแง่ดีค่ะพิมพ์มาเลยค่ะข้อที่1มองเราในแง่ดีค่ะ เคยเป็นไหมรักกันแต่ไม่เคยมองเราในแง่ดีเลยเว้ยนะรักกันแทบเป็นแทบตายนะรักรักรักนะแต่เวลาพูดอะไรไปนิดนึงนะคะของขึ้นทันทีพูดอะไรไปหน่อยนึงก็อ้าวตีความหมายเป็นด้านลบซะอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนอยู่นะตอนนี้แล้วบอกว่าไม่เคยมองหนูในแง่ดีเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกผิด ตลอดเวลาเลยเนี่ย อันนี้ก็ไปกันไม่รอดนะจ๊ะเพราะอะไรรู้ไหมมันรู้สึกแบบเอ้ยไอเราเนี่ยนะคะก็ หวังดีบางทีเป็นเรื่องหวังดีอะไรต่างๆนานาตีความเป็นว่าหวังร้ายซะอย่างนั้น เคยเป็นไหมใครเป็นมั่ง ใครเป็นมั่งพิมพ์มาว่าเคย นะ พิมพ์มาว่าเคย อ้าวพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยนะไม่เคยมองหนูในแง่ดีเลยค่ะไม่เคยมองผมในแง่ดีเลยครูไม่เคยมองในแง่ดีเลย อะไรที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบ อยากจะให้เขาหรือว่าอยากจะ ทำให้เขา รู้สึกดีกลับกลายเป็นเรื่องที่แย่ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าต้องมองกันนานๆนะช่วงแรกมันก็อาจจะมองในแง่ดีตลอดนะแต่ว่าพอหลังๆไปเป็นไหม พอหลังๆไป มองกูในแง่ร้ายตลอดเลย <laughs> พูดอะไรนิดหน่อยก็มองในแง่ร้ายตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีข้อนี้นะคะบอกเลยว่าไปกันได้ยากมากนะไปกันได้รอดยากมากเลยนะจ๊ะทุกคน มา แล้วครูทำหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรจำได้ <laughs> อ่ะเร็วพิมพ์กันมาเร็วมองในแง่ดีหรือเปล่านะคะหรือว่าใครที่บอกว่าเอ้ยมองในแง่ไม่เคยมองในแง่ดีเลยเนี่ยก็แย่มากๆเลยนะคะมันจะอยู่กันได้ยากมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เนี่ยเลยนะคะ จะต้องแบบว่าเลิกลากันแน่เลยบ่อยค่ะพี่โตบอกใช่ไหม พร้อมตลอดนะบ่อยใครคนอื่นมีไหมคนอื่นมีไหมดูกันเนี่ยนะ <laughs> ช่วยพิมพ์กันมานิดนึงช่วยหัวใจกันมาหน่อยสินะหัวใจหรือว่าไลค์หรือว่าแชร์กันมานะแฟนใครเป็นบ้างไม่เคยมองกูในแง่ดีเลยเว้ยบางทีเราพูดอะไรที่มันเป็นการตักเตือนเราเป็นพูดอะไรที่มันเป็นการแบบว่าแสดงความคิดเห็นหรือว่า เราเป็นห่วงเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เคยเป็นอะไรที่เป็นแง่ดีเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย เหมือนเราอะไปคิดร้ายกับเขา เหมือนเราไปคิดร้ายกับเขาแล้วก็ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครแฟนใครเป็นนะอย่าไปตกหลุมรัก อย่าพึ่งไปตกหลุมรักนะปรับให้ได้ก่อน <laughs> แต่ถ้าคนมองในแง่ร้ายมันจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ครูก็จะมีข้อสุดท้ายแถมให้นะข้อสุดท้ายแถมให้ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเรามองตัวเราในแง่ร้ายเนี่ยเราควรจะทำยังไงปรับพลังงานยังไงนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มีคุณสมบัตินี้ มองเราในแง่ดีไม่ได้นะมีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัตินี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าต้องปรับต้องแก้หรือว่าไม่ก็อาจจะยากนิดนึงอะถ้าเกิดว่าเป็นตั้งแต่แรกๆเลยมันก็จะยากเลยนะโอเคไหม นะโอเคไหม มาพร้อมลุยต่อกันที่ข้อ2นะคะทุกคน เมื่อเรามา คนที่มีคุณสมบัตินี้เราตกหลุมรักได้คือมองเราในแง่ดีแต่ถ้าคนที่ ไม่เคยมองเราในแง่ดีก็อย่าเพิ่งไปตกหลุมรักนะจ๊ะเพราะมันจะยากกับการคบมากๆเลยนะแล้วก็ต้องมาแก้ปัญหากันทีหลังนะคะข้อที่2ค่ะ สนับสนุนความสุขของเรา สนับสนุนความสุขของเรานะพิมพ์มาค่ะสนับสนุนความสุขของเรา ใครไม่สนับสนุนความสุขของคุณน่ะ คุณจะอยู่ด้วยกับเขาได้ไหม แต่งตัวสวยๆฉันไม่ชอบ แต่งตัวโป๊ไป ฉันไม่ชอบแต่งตัวแบบนี้จะเวอร์ไปหรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะ ตัดผมแบบนี้ฉันไม่ชอบ เธอจะบ้าเหรออะไรเงี้ย ทั้งที่แทบกูสวยแทบตายเนี่ยแต่บอกว่าน่าเกลียดเนี่ยสมมติ เป็นไหม เป็นไหมไม่เคยสนับสนุนความสุขของเราเลยทำอะไรก็กลายเป็นว่า ไม่ได้เข้าตาไม่แบบว่าถูกใจไม่แบบเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องแบบแย่สำหรับเขาเลยอ่ะ อันเนี้ยก็ยากนะ มาทำออนไลน์มึงจะบ้าเหรอ นะมึงจะบ้าเหรอมึงมาพูดมามึงมาไลฟ์อะไรเงี้ยมึงจะบ้าเหรอ ถ้ามึงเป็นความสุขของกู <laughs> เป็นความสุขของฉันน่ะแต่เธอไม่เคยสนับสนุนความสุขของฉันแล้วจะอยู่กันรอดไหม ไปกันไม่รอดนะพอไปกันไม่รอดถ้าคุณตกหลุมรักไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดไปเขารู้สึกแบบแย้งมาไม่เห็นด้วยไม่แบบโอเค แล้วเราจะรู้สึกยังไงเราก็ต้องรู้สึกแบบอย่าไปเป็นประเภทที่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็แก้ได้ อย่าเป็นประเภทนี้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนได้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแต่งงานไปก็เปลี่ยนได้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป็นแฟนกันไปสักพักก็เปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนไม่ได้เว้ยมันอาจจะเปลี่ยนได้สำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแต่มันจะเปลี่ยนยากจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเลือกแล้ว เปลี่ยนยากมาก นะเปลี่ยนยากมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เฮ้ย ทำอะไรไม่ถูกตาต้องใจเลยหรือว่าไม่เคยสนับสนุนความสุขของเราเลย เราชอบแบบนี้แต่ไม่เคยสนับสนุนความสุขของเราแล้วจะอยู่กันรอดไหม เห็นความสุขของเราเป็นเรื่องที่แบบ ไร้สาระ เป็นเรื่องน่ารำคาญเป็นเรื่องแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบเนี้ยแล้วมันก็ไปกันไม่รอดจ้ะทุกคนความสุขของเราอาจจะหมายถึงความฝันหน้าที่การงานหรือว่า ความฝันที่เราอยากจะ ทำสิ่งต่างๆได้มันก็ไปกันไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่สนับสนุนความสุขของคุณนะแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการแต่งตัวหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นความสุขของเรางานอดิเรกของเราอะไรต่างๆไปไม่รอดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปตกหลุมรักคนประเภทนี้นะจ๊ะ พิมพ์มาดีกว่าว่าคนที่ดูกันอยู่เนี่ย มีแฟนแล้วหรือยังหรือว่าแต่งงานกันแล้วหรือยัง แต่งแล้วอะไรเงี้ยนะมีแฟนแล้วนะหรือว่าโสดอยู่นะพิมพ์มาค่ะพิมพ์มานะจะได้รู้นะปัญหาเนาะว่าแบบเรามีปัญหาอะไรบ้างนะคะก็พิมพ์มาได้เลยนะคะมาต่อกันค่ะข้อที่3นะส่งหัวใจกันมาด้วยแล้วโหเงียบมากเลยอะอะไรเนี่ย <laughs> เงียบมากเลยส่งหัวใจมาแล้วอย่าได้ขาดหัวใจนะจ๊ะทุกคนอย่าได้ขาดหัวใจ นะส่งหัวใจกันมาแล้วนะ อย่างเงียบกันไปอย่าคงง่วง <laughs> พี่กาบอกว่ามาดึก 2 ทุ่มเองนะไม่ดึกนะคะ 2 ทุ่มเองนะนะเมื่อก่อนมาดึกกว่านี้อีกยังดูกันได้เลยเนาะ มาส่งหัวใจกันมาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะคะ ถ้าไม่มี3คุณสมบัตินี้อย่าตกหลุมรักนะ ถ้าไม่มี3คุณสมบัตินี้อย่าตกหลุมรักนะจ๊ะ ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เนาะ ข้อแรกคือ มองเราในแง่ดีหรือเปล่า ข้อที่2คือสนับสนุนความสุขของเรา และข้อที่3นะคะ ถ้าเขาเนี่ยนะคะ ไม่มีคุณสมบัตินี้ ยากที่จะอยู่ด้วยกัน ก็คือคุณสมบัติของการ ยอมรับฟังค่ะ พิมพ์มาค่ะ ข้อที่3 ยอมรับฟังนะ ยอมรับฟัง เฮ้ย ไม่สนับสนุน เราแล้ว ไม่มีคุณสมบัติในการมองเราในแง่ดีแล้ว ยังไม่ยอมรับฟังอะไรเลย ถ้าไม่ยอมรับฟังคนที่ไม่ยอมรับฟังคือจบค่ะ ทุกคน แก้ยากมากนะคะ ไม่ยอมรับฟังอะไรเลย ไม่ยอมรับฟังแม้กระทั่งคำพูดของเรา ไม่ยอมรับฟังแม้กระทั่งเหตุผลของเรา หรือว่าไม่ยอมรับฟังอะไรเลยที่คนอื่นพูดเนี่ย มันจะยากมากเลย เพราะเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก และคิดว่าตัวเองถูกเสมอ อยู่ยากค่ะ คนประเภทนี้อยู่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้อยู่ๆกันไปแล้วก็ต้องเลิกลากัน หย่าร้างกัน เพราะอะไร เพราะไม่เคยฟังคนอื่น ตัวเองถูกเสมอ เคยเจอไหมคนแบบนี้ ตัวเองถูกเสมอ ถูกทุกสิ่งอย่าง ถูกตลอดเวลา ถูกแม้กระทั่งว่าผิด ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเนี่ยผิด นะ ตัวเองถูกไง กูคิดถูกตลอดเลย คิดถูกไม่มีแบบความเป็นประชาธิปไตยเลย คิดถูกตลอดนะ เพราะฉันมีประชาธิปไตยส่วนตัวของฉัน ฉันถูกตลอด ฉันจะทำอย่างนี้ ฉันถูกตลอด ไม่ฟังความคิดเห็นของใคร ไม่ฟังเสียงใครเลย อย่างนี้เรียกว่าอยู่กันไม่รอด เพราะฉะนั้นคนที่จะตกหลุมรักได้คือคนที่ยอมฟัง คนที่รับฟังความคิดเห็นของเรา คนที่รับฟังเรื่องราวว่า เฮ้ย ฉันเสียใจแบบนี้ ฉันทุกข์ใจแบบนี้ หรือว่าฉันรู้สึกแบบนี้ ถ้าคนที่ไม่ยอมรับฟังเลย คุณต่อให้คุณจะเสียใจร้องไห้ ก็ไม่ฟัง แล้วมันจะไปกันรอดหรือ นะ ถูกไหม ถูกไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 3 คุณสมบัตินี้นะคะ ที่คุณจะต้องเช็คก่อน จะตกหลุมรักใครก็ตาม จะต้องมี 3 คุณสมบัตินี้นะ ไม่ใช่คุณสมบัติร่ำรวยอะไรนะ มันเป็นสิ่งภายนอกนะจ๊ะ แต่คุณสมบัติภายในที่คุณควรจะต้องมี และเอาไปเขียนใน Master List ของเรา เราเรียนเขียน message เนาะเราเรียนเขียนสเปคเราเรียนเขียนคุณสมบัติของคนรักที่เราต้องการปรารถนา เพราะฉะนั้นเอาไปเขียนได้นะกับ3ข้อนี้คือฉันมีแฟนที่รับฟังฉันมีแฟนที่รับฟังความคิดเห็นมีแฟนที่รับฟังความรู้สึกของฉัน มีแฟนที่สนับสนุนความสุขของฉัน มีแฟนที่ เข้าใจยอมรับในความเป็นฉันมีแฟนที่ฉันมีแฟนที่ ยอมรับในตัวฉันและสนับสนุนความสุขของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ายังไม่ได้มีแฟนนะพิมพ์มาเลยว่าคนไหนมีแฟนบ้าง <laughs> อยากรู้อ่ะคนไหนมีแฟนแล้วบ้างยกมือขึ้นนะอยากรู้ว่าใครมีแฟนแล้วบ้างนะ ฉันบอกว่ามีแฟนที่มองฉันในแง่ดีเสมอ มองฉันในแง่ดีเสมอไม่ว่าฉันจะพูดอะไรไปเขาก็จะมองฉันในแง่ดีเสมอ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้อง ทำและ สังเกตว่าเขามีคุณสมบัตินี้ไหมและดูสังเกตกันยาวๆนะจ๊ะ เพราะถ้าสังเกตกันยาวๆก็จะรู้ว่าเขามีคุณสมบัตินี้ไหมถ้ามีคุณสมบัติ3อย่างนี้ผ่านเกณฑ์อันดับแรกของเรา ผ่านเกณฑ์อันดับแรกๆของเราจริงๆแล้วมันก็ไม่แรกนะมันก็ถือว่าแบบเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี3คุณสมบัตินี้ถึงจะอยู่รอดจ้ะ ยังไงยังไงต่อให้อาจจะแบบยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อให้ยังไม่ มีความประสบความสำเร็จหรือว่าเราชื่นชอบในด้านอื่นถ้ามี3ข้อเนี่ยมันปรับได้ไงมันปรับมันเปลี่ยนมันไปกันได้มันเรียนรู้กันได้แต่ถ้าไม่มี3ข้อนี้ยากค่ะเซโนไปเลยนะคะทุกคนโอเคไหม ใครที่เข้ามาแล้วนะ ไม่ต้องทักทายแล้วกูจะไปแล้ว แล้วฝากแชร์กันออกไปด้วยนะจ๊ะว่ามาไลฟ์กันแบบว่าสั้นๆนะคะแล้วก็ เจอกันอีกนะคะใครที่แบบว่ามีคำถามสงสัยนะคะถามกันเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะเพราะว่า ครูจะนำคำถาม มาตอบนะคะ แล้วก็ช่วยเล่าเหตุการณ์ด้วยนะไม่ใช่มาถามว่าจะทำยังไงดีแค่นั้นคืองง <laughs> งงไม่รู้นะคะทีมงานงงนะคะช่วยเล่าที่มาที่ไปด้วยนะคะแต่ว่าก็เล่าไม่ต้องยาวมากนะคะไอ้ประเภทที่ว่า capture หน้าจอที่คุยกันมาเนี่ยไม่เอานะเพราะว่าครูไม่มีหน้าที่ไปเรียนรู้กับสิ่งที่คุณคุยกันช่วยกรุณาเรียบเรียงนะในสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วก็ถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วครูจะ ทีมงานก็จะคัดมาให้ครูนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับใครที่เรียนคอร์สเทพและเทพีแห่งรักนะคะ เอาเรียนแล้วเนี่ย วันที่ 27 นี้นะคะครูจะมีนัดกลุ่มโค้ชนะคะกลุ่มโค้ชกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลงชื่อด้วยเพราะว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะสามารถที่จะโค้ชกันทั่วถึงนะคะ สามารถที่จะโค้ชปัญหาที่คุณมีนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะหรือว่าเรื่องอื่นๆได้ก็เป็นพิเศษเลยเฉพาะของเดือนพฤศจิกายนนี้หรือว่าใครที่สมัครนะคะเทพและเทพีแห่งรักในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะคะ 5,900 บาท เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะเพราะว่าเดือนหน้านี่ทีมงานจะปรับขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเรียนนะคะทั้งหมดเนี่ย7บทด้วยกันนะใช้ได้ทุกรูปแบบเลยนะใช้ได้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเราเน้นเรื่องความรักก็จริงแต่ว่ามันนำไปใช้ได้ในเรื่องของธุรกิจการงานได้ด้วยแล้วก็นะคะเรียน7บทเนี่ยเรียนออนไลน์ได้ตลอดเวลาเลยนะคะมันเยี่ยมยอดมากเลย เขาเรียกว่าอะไรคอร์สเนี้ย <laughs> คอร์สเนี้ยนะคะสละโสดกันไปเยอะมากเลยนะสละโสดกันไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปสมัครกันได้ในราคาโปรโมชั่นนะคะ ก่อนวันที่27นี้นะตอนแรกครูจะเป็นวันที่25ใช่ไหมแต่ว่าพอดีครูเนี่ย ว่างวันที่27จะกรุ๊ปโค้ชในวันที่27เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังพอสมัครได้ทันอยู่ในวันที่27นี้ครูจะนัดโค้ชกรุ๊ปนะคะมีคนลงชื่อกันมาแล้วนะทั้งคนที่สมัครในเดือนนี้แล้วก็คนที่สมัครในเดือนที่แล้วเนี่ยก็ยังให้โอกาสอยู่นะ ก็ลงชื่อกันไว้แล้วในกลุ่มของ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มนี้มีตลอดเวลาเลยนะ LINE กลุ่มนี้มีตลอดเวลาเลยแล้วก็ แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าในวันที่27นี้นะคะครูจะวิดีโอคอลแบบเจอหน้ากันเนี่ยวิดีโอคอลกันเลยแล้วก็โค้ชนะคะมีคนส่งคำถามกันเข้ามาส่วนตัวกับครูแล้วนะครูก็จะโค้ชให้เลยนะแต่เป็นกลุ่มโค้ชไม่ต้องอายกันเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยช่วยกันดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน โปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือครูจะกลุ่มโค้ชให้นะคะเป็นกลุ่มโค้ชเล็กๆกลุ่มเล็กๆนะเพราะฉะนั้นรีบลงกันได้เลยใครที่ลังเลอยู่นะคะการลงทุนในการเรียนรู้มันช่วยคุณได้และวิชานี้ตลอดชีวิตจ้ะทุกคนนะบอกเลยว่าวิชานี้ใช้ได้ตลอดชีวิตแม้กระทั่งว่านักเรียนครูที่ เรียนจบแล้วได้แต่งงานแล้วนะเขามาบอกผลลัพธ์ครูว่าเขาได้แต่งงานแล้วและเขา ก็แบบรู้สึกว่า ในชีวิตการแต่งงานมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเขาก็ยังกลับมาเรียนนะยังกลับมาเรียนแล้วก็นำไปใช้ได้แก้ปัญหาในเรื่องของชีวิตครอบครัวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่แบบคุ้มมากๆมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากๆใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจอยู่ไปโรงเรียนได้นะคะกับเทพและเทพีแห่งรักนะคะในเดือนนี้นะคะเราก็จะมีกลุ่มโค้ชในวันที่27นี้ก็รีบสมัครก่อน27นี้แล้วกันจะได้กลุ่ม coaching กันนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวครูจะนำความรู้ดีๆมามอบให้อีกนะคะ นะมามอบให้อีก เดี๋ยวช่วงนี้ก็น่าจะแบบว่ามอบให้ในช่วงแบบประมาณนี้แหละ2 ทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมนะคะกดติดตามกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่แบบเอ้ยครูมาเราไม่เห็นอะไรเงี้ยกดติดตามกันนะ ไปเข้าไปเลยนะคะว่าติดตามแล้วก็คือทุกอย่าง นะให้แจ้งเตือนทุกอย่างเลยให้ Facebook บอกว่าแจ้งเตือนทุกสิ่งอย่างเลยจะได้ทันไลฟ์ของเรานะคะจะได้มีคำถามก็สามารถถามกันในนี้ได้ด้วยนะคะโอเคไหมสำหรับวันนี้บ๊ายบายกันไปก่อนแล้วก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย